Read Around คุณผู้ชมคะการที่คนคนหนึ่งจะผ่านพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายมาได้คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ทำไมกับคุณโสพลนั้นเขาถึงผ่านมาได้เหมือนเป็นเรื่องง่ายค่ะนั่นก็เพราะว่าเขาคิดบวกกับทุกสถานการณ์นะคะแม้ว่าจะต้องเจอคำถามหรือบททดสอบหนักๆจากการเดินทางก็ตามค่ะคุณโสพลคะคำถามที่เจอบ่อยๆแล้วทำให้ไม่สบายใจเนี่ย
ครับ
มีไหมคะและเป็นคำถามอะไร
ที่สำคัญเลยต้องบอกว่าคนพิการส่วนใหญ่เองเนี่ยเวลาจะไปไหนมาไหน เนื่องจากข้อจำกัดของความพิการเองเนี่ยแน่นอนบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถทำได้
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าก็ต้องไหว้วานกับคนรอบข้าง
ค่ะ
คนพิการจะรู้สึกว่ากลัวเวลาไปขอความช่วยเหลือแล้ว
เกรงใจ
เกรงใจก็ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือกลัวไปแล้วโดนปฏิเสธ
ค่ะ ถามจริงๆแล้วเคยมีไหมคะที่โดนปฏิเสธ
อันนี้ฮะคือผมต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่กลัว แต่ณปัจจุบันถามผมอาจจะชินกับเรื่องเหล่านั้นแล้วมั้ง เพราะบางทีเนี่ยถามว่าเวลาโบกรถเนี่ยไล่เลยก็มีนะครับผมเคยโบกรถจากพัทยามาชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขากลับก็ต้องชลบุรีกับพัทยา
ค่ะ
ระหว่างที่รอโบกเนี่ยก็คือก่อนโบกก็จะต้องขึ้น2แถวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องให้คนช่วยยกขึ้น2แถว ก็มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างรถ2แถวก็วิ่งมาแล้วก็มาจอด
ค่ะ ค่ะ
พี่ครับโทษนะครับรบกวนยกผมช่วย2แถวหน่อย
ค่ะ
เขาก็หันมามองผมแล้วเขาก็ตอบคำเดียวหน้านิ่งๆไม่ ซึ่งไอ้คำว่าไม่ตรงนั้นนะครับ มันอาจจะดูสั้นๆนะครับ แต่สำหรับคนพิการมันรู้สึกผมอารมณ์นั้นเหมือนโดนตบอะฮะ
อืม ค่ะ
หน้ามันชาไปหมดเลย
อ๋อ
คุณค่าของความเป็นคนของเรามันวูบแทบจะไปกองอยู่ตรงตะตุ่ม
ค่ะ
ผมพูดตรงๆว่าตรงนั้นน้ำตาแทบจะไหลอะกับการแค่คำว่าไม่คำเดียวแต่ว่า
แล้วคิดว่าเขาเห็นปฏิกิริยาของคุณโสพลตอนนั้นไหมคะ
เรา ก็เขาก็คงเหมือนกับเขาคงไม่ได้สนใจ แล้วเขาก็แต่ณตอนนั้นผมก็ไม่เป็นไรขอบคุณครับอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วจากประสบการณ์การเดินทางของคุณเนี่ยมีบททดสอบอะไรไหมคะที่รู้สึกว่ามันหนักมันยาก
คือผมอาจจะโชคอย่างที่ผมบอกอะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าในการออกเดินทางเนี่ย
มีทริปไหนไหม ค่ะ
กับวีลแชร์เนี่ยถามว่าความสะดวกมันไม่มีอยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้เรื่องกายภาพหรือเรื่องสภาพแวดล้อมทั้งอย่างทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องรอง
ค่ะ
ถ้าใจเราพร้อมสักอย่างมันไม่มีปัญหา
ค่ะ
อย่างเวลาผมไปเที่ยวอย่างล่าสุดผมไปอยู่กับอาขาที่เชียงราย มันก็เป็นทางดอยทางเขา
ค่ะ
ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่มีไฟฟ้าก็มีสัญญาณโทรคือไม่มีอะไรเลยในการใช้ชีวิตที่จะเอื้อให้การใช้ชีวิตของคนพิการอยู่ได้อะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าสิ่งหนึ่งที่มันเติมเต็มแล้วมันทำให้ความพิการเราอะเราไม่รู้สึกพิการเลยนั่นคือเรื่องของคนในชุมชน ที่เขาช่วยมาจัดการมาดูแลเรา ไม่ว่าจะเอ่ยปากหรือไม่เอ่ยปากเลยเขาก็จะเนี่ยฮะมันภาพที่น่ารักของสังคมชนบทที่มันยังมีอีกเยอะ ที่สังคมไทยยังมีอีกเยอะนะฮะอันนี้คือส่วนสำคัญหรือว่าอย่างทริปที่ไปอย่างล่าสุดจากอาขาลงมาผมไปอยู่กับปากกยอต่อ
ค่ะ
ก็เหมือนกันเด็กๆพาผมลงไปเล่นลำธารไปลำธารกลางป่าเลยเขาก็
ค่ะ
4-5 คนนะก็อุ้มผมแล้วก็ไปนั่งแช่ในลำธาร
อื ม
มันเย็นนะครับรู้สึกมันเย็นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีความสุขจังเลยให้กับคนพิการคนหนึ่งแต่วันนี้เราได้มานั่งแช่น้ำลำธารกลางป่าที่แม่แจ่มอะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากทราบว่าคุณโสพลทำอะไรอยู่บ้างรู้สึกว่ามีงานเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ล้วนแต่ทำให้ชีวิตสนุกสนานรื่นเริงมีความหมายมีคุณค่า
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้เป้าหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเอาโจทย์หนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดดีกว่าก็มาค้นหาต่อว่าความสุขของเราคืออะไร
ค่ะ
มันก็อยู่ในมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ผมออกเดินทางจากกรุงเทพไป 3,000 โบกไปผาแต้มท้ายสุดเราก็ได้คำตอบว่าเฮ้ย เราน่าจะมีตัวตนของเราเนี่ยเราน่าจะมีความสุขกับการที่เราได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้ออกไปเห็นนู่นเห็นเนี่ยเนี่ยคือความสุขของเรา มันก็มาถามต่อว่า
ค่ะ
ทำยังไงล่ะไม่ให้ความสุขของเรามันเป็นแค่ฝัน
อืม
ถ้าฝันมันไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเราได้มันก็ยังเป็นแค่ฝันอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
ก็เอามาต่อว่าถ้าหากว่าเราได้ชีวิตในส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยได้ทำเนี่ยได้เดินทางได้ท่องเที่ยวได้ทำตามฝันเราเนี่ยแล้วมันสามารถหล่อเลี้ยงตัวเราเองได้เนี่ยมันน่าจะเป็นจริงได้มากที่สุดก็
ค่ะ ฝันที่เป็นจริงละ
ใช่ก็เลยคิดว่างั้นถ้าเราจะได้เที่ยวได้ไปนู่นไปนี่แล้วทำไงให้มันเลี้ยงดูตัวเองนั่นหมายถึงปากท้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยออกเป็นหนังสือได้ไหมท้ายสุดแล้วจากสิ่งที่ตั้งใจคือฝันเนี่ย
ค่ะ
ณวันนี้มัน ก็เป็นรูปธรรมก็คือกลายเป็นหนังสือ Pocket Book และตอนนี้เองเนี่ยมันก็มี
ค่ะ
ผมก็ได้ทำรายการโทรทัศน์ชื่อรายการ
เห็นบอกทำรายการอยู่ด้วย ค่ะ
ล้อเล่นโลกนะครับออกอากาศทางทีวีไทยและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าผมเชื่อว่าการที่จะทำ
อยู่ทาง ช่อง
หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ของเราได้สมบูรณ์นะผมคิดว่าดูแลตัวเองให้มีความสุข
ค่ะ
2ดูแลครอบครัว3คือแบ่งปันกับสู่สังคมถ้าเราสามารถทำ3บทบาทหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยผมเชื่อว่ามันพอแล้วสำหรับความเป็นคนของเราเองดังนั้นไอ้หน้าที่เนี้ยณตอนนี้เองผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่เรามาทำสื่อเราได้มีคนรู้จักก็เลยคิดว่าตรงนี้ผมอาสาสมัครเข้าไปทำงานกับมูลที่ส่งเสริมเด็กและเยาวชน
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เรา ทำโครงการหนึ่งก็คือการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้กับพี่น้องชาวอาขาที่เชียงราย
อ๋อ
ก็จะเป็นหมู่บ้านอาขาเล็กๆที่อยู่บนดอยนะครับซึ่งเขาเป็นอาขาที่นับถือพุทธและเขาก็ไม่มีศาลาไม่มีอะไรของเขาเลยอะฮะไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีของเดิมเขาเป็นกระท่อมหลังเล็กๆแล้วก็หลังคาเนี่ยมันไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า ในเมื่อชาวบ้านเขาต้องการแล้วก็แสดงความต้องการจริงๆว่าเขาอยากได้ศาลาปฏิบัติธรรมเราก็เลยคิดว่างั้น เราจะหาเงินไปช่วยสร้างให้เขาแต่มันก็มีข้อแม้ว่าจริงแล้ว การสร้างศาลาปฏิบัติธรรมมันเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยเขามาทำงานร่วมกันเพราะแรงงานทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากศาลาที่เราจะทำเนี่ยเป็นศาลาที่จะทำด้วยก้อนดิน
ค่ะ
ชาวบ้านในชุมชนทั้งหมดจะต้องช่วยกันทำก้อนดินทุกบ้านแล้วเอาก้อนดินมารวมกันก่อ
มาประกอบกันตรงนี้
เป็นศาลา
ค่ะ
ครับผมก็จะคิดว่าตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ซึ่งณตรงนี้เองเนี่ยมันจะใช้เงินก็ประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เอาภาพถ่ายตัวเองที่เราไปเที่ยวที่เนี่ยที่หมู่บ้านก็มาทำเป็นโปสการ์ดอย่างนี้ครับผม
ค่ะ โปสการ์ดอ๋ออันนี้เป็นชุดใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นโปสการ์ด ครับผมชุดหนึ่งมันจะ5ใบก็เป็นรูปของที่เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายเป็นภาพการทำงานของ
อ๋ออันนี้ก็นางแบบก็เป็น
อาขาที่นั่นครับผม
อ๋อเป็นสาวชาวอาขาค่ะ
ครับผมโดยที่จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปสมทบทุนในการที่จะสร้างโบสถ์ดินที่เชียงราย
ค่ะ อ๋อค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันยังไม่อยากจะยุติการเดินทางกับคุณโสพลเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเวลาก็บังคับให้เราต้องยุติการเดินทางนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะเดินด้วยใจไปกับมนุษย์ล้อมหัศจรรย์ค่ะซึ่งเขียนโดยคุณโสพลฉิมจินดายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้อีกมากมายที่น่าสนใจค่ะและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มคุณค่าหรือมูลค่าให้กับตัวเองสังคมและสิ่งแวดล้อม ต้องได้อ่านเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ